พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการและยั่งยืน ซึ่งกระทรวงการคลังจัดขึ้น ภายใต้แนวคิด ขจัดหนี้นอกระบบเป็นศูนย์ พร้อมปาฐกถาพิเศษ ณ ห้องประชุมแกรนด์บอลรูม อิมแพคฟอรัม เมืองทองธานี โดยมีผู้บริหารธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ หน่วยงานภาคี และประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก การจัดงานดังกล่าว เป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันของภาครัฐ ในการขจัดปัญหาหนี้นอกระบบให้หมดไป เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และกระตุ้นการขยายตัวของเศรษฐกิจฐานราก โอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีได้มอบใบอนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด หรือ Pico Finance ให้แก่ผู้ประกอบการกลุ่มแรกที่ได้รับใบอนุญาตจำนวน 6 ราย และเป็นสักขีพยานในการมอบสินเชื่อรายย่อยเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉิน ให้กับลูกหนี้นอกระบบของธนาคารออมสินและธกส.จากนั้นได้เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของธนาคารออมสินที่มาออกบูธในบริเวณงาน โดยมีนายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินให้การต้อนรับ
ธนาคารออมสินของเราเนี่ยได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยการให้บริการแก้ไขหนี้นอกระบบโดยมีโครงการสินเชื่อรายย่อยเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินนะครับเป็นตัวผลักดัน แล้วก็มีบัตรกดเงินสดที่เราเรียกว่า People Card หรือว่าสินเชื่อพร้อมใช้เผื่อฉุกเฉินของเราเนี่ยเป็น 2 บริการหลักที่จะให้สินเชื่อแก่ ลูกค้าประชาชนที่มีหนี้นอกระบบ ดังนั้นเนี่ยเป็นอีกภารกิจหนึ่งที่ธนาคารออมสินมีความตั้งใจที่อยากจะช่วยแก้ไขหนี้นอกระบบให้เข้าสู่ในระบบ เพื่อทำให้ ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
เพื่อประชาชน